วันนี้รู้สึกว่า user ออนไลน์ไม่เยอะนะครับ ต้องดึกกว่านี้ดึกกว่านี้หน่อย โอ
นิ่งแล้วได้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 
้
มึงเอากล้องยื่นไปนอกหน้าต่างเลย ให้เขาเห็นเลย
อ้าวคุย
แค่นี้เขาก็เห็นเลยสัส
มันมี100 จออ่ะมันงงอ่ะ
สวัสดีครับจูเซอร์
อะไรนะ
พวกมึงเจอจอไหนเด็ดอย่าลืมบอกนะ
เออมึงส่งลิงก์ให้กูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้วงแตกเอา
เฮ้ยเปิดไฟเอาเร็ว
เห็นเลยพฤติกรรมกัน
เอา ไม่เอา
ไอ้เหี้ยจะชักว่าวได้อยู่แล้ว
โอ้ยพฤติกรรมเอ้ยครับ นี่ครับเป็นการเป็นงานอ่านมึงไปอ่านในโน้ตบุ๊กให้ช่วยอ่านนี่ไป
เห็น
ช่วยอ่านนี่อ่ะ
คนสวดมนต์ก็จะชักว่าว
โอ้โหไม่
ไม่กูเห็นอยู่อย่างนี้ไง
มารศาสนามากเลยพวกมึง
ก้มๆเงยๆอย่างนี้ไง ก้มๆเงยๆอย่างนี้ไงกูก็นึกว่าทำอะไรที่มันก้มเงยก้มเงยอะ
สวดมนต์เขาสวดมนต์
เขาสวดมนต์ไปว่าเขาออลั่นนี่
แปลว่าเขาออกแล้วเซ็กโอ้โหไอ้จังไร
มันมีศัพท์ภาษาไทยไหม
แบ่ง
แปลว่าอะไรวะ
ออร่าแปลว่าเซ็กแบบสอดใส่ สอดการสอดใส่มันเขาจะไม่ผิดนะ การมีเซ็กแบบสอดออร่าเซ็กกับการมีเซ็กแบบสอดใส่ออร่าแปลว่าสอดใส่มันถ้าไม่
เอาเหล้าเนี่ยนะ
มึงจะทายทำ
ผิดหรอก
อ้าว
เหี้ย
มันใช้ปากไม่ใช่ว่าออลั่น
แล้วธรรมดาไม่เรียกว่าสอดใส่
ก็สอดใส่มาใส่ปากวะล่ะใช่ปะ ออร่าไม่แน่ใจเหมือนกันลองเปิดดูกูก็ไม่แน่ใจเนี่ยกูไม่ใช่กูรูกู
ใส่
นี่เว้ยเฮ้ย
รูนุ่น ลองมาแล้วเป็นทุกท่า
ซื้อแผ่นเสียง
อ๋อนี่กูรู
พี่โดม
นี่กูรู้ครับ
เอาก่อนลอง
รู้เรื่องอะไรวะ
ว่าไงครับออลั่นคืออะไรครับ
อ๋อเหล้าเหรอครับ อ๋อเหล้านี่เป็นยาสีฟัน
เอาแล้ว
คุย
อ๋อพี
เอาแล้วบี
อ๋อ อ๋อแล้วมันต้องเกี่ยวกับปากแน่เลยใช่ป่ะ
ออรัล เกี่ยวกับปากออรัลจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับปาก
ใส่ปากไง
ที่เข้าไปในปาก
อ๋อแล้วออรัลเซ็ก
ออรัลเซ็กคือการที่สอดเข้าไปในปาก
ใช้เหมือนแปรงสีฟันนะช่วย
แล้วเกิดความสุขร่วมกันเป็นอะไรที่สอดไปในปากแล้วเกิดความสุข
ใช้ลิ้น
มีภาษาไทยไหมภาษาไทย
ร่วมกัน ภาษาไทยก็คือว่า
ใช้ลิ้น
ใส่
ว่าจบที่ใส่ปากก็พอ
สมมุตินี่ลิ้นนะลิ้น ปากจะเข้าไปอย่างนี้กันพันกันลิ้นจะพันกันบางครั้งก็ไม่อาจจะมีลิ้นไปโดนลิ้นบางครั้งอาจจะเป็นอย่างอื่นไปโดนลิ้นนะครับอาจจะเป็นเช่นพวก
สอดเอาลิ้น ลิ้นไปสอดอย่างอื่น
ลิ้นอาจจะไปสอดอย่างอื่นก็ได้หรืออย่างอื่นอาจจะมาสอดลิ้นก็ได้นะครับ
แล้วแต่ฟิลตอนนั้น
ก็ไปเปิด Google หาเอานะครับพิมพ์ Google ว่า X video นะครับก็ search ดูเอาแล้วกัน
นี่ไงนี่ไง